ปฏิกิริยาตอบสนอง Reaction Time ระยะเวลาที่ร่างกายใช้ในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ โปรแกรมที่ใช้ในการฝึก ใช้ลูกเทนนิสในการฝึกพร้อมกับจับเวลา โดยให้เพื่อนหนึ่งคนรับลูกเทนนิสทั้งสองข้าง กางแขนออกจากนั้นผู้ฝึกยืนตรงข้ามกับผู้ปล่อยลูกเทนนิสห่าง 1 เมตร จากนั้นให้ผู้ปล่อยลูกเทนนิสปล่อยลูกเทนนิสลง และผู้ฝึกจับลูกเทนนิสให้ทันก่อนที่ลูกเทนนิสจะตกพื้น พร้อมกับอีกคนหยุดเวลา ความอ่อนตัว Flexibility คือความสามารถในการยืดเหยียดของกล้ามเนื้อตลอดการเคลื่อนไหว ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในร่างกาย ความยืดเหยียดของเอ็นกล้ามเนื้อ เอ็นกระดูก ข้อต่อ เป็นหนึ่งใน 5 สมรรถภาพทางกายที่สำคัญกับสุขภาพ โปรแกรมที่ใช้ในการฝึกคือ การนั่งงอตัว แขนเหยียดตึง มือแตะปลายเท้า ส่วนของเข่าห้ามงอ ให้เราก้มตัวไปแตะปลายเท้า โดยให้ตัวงอเยอะที่สุด ทำวนซ้ำจนกว่าส่วนของเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่น การทรงตัว Balance ความสามารถในการรักษาสมดุลของร่างกายเอาไว้ ทั้งในขณะอยู่กับที่และเคลื่อนที่ โปรแกรมในการฝึก ให้ผู้ฝึกยืนบนคานยาวประมาณ 3 เมตร ถึง 4 เมตร แล้วเดินบนคานโดยเท้าต่อเท้า เดินตรงไปจนสุดคาน ฝึกฝนโดยการขึ้นเดินบนคานหลาย ๆ รอบ จนกว่าจะเกิดการทรงตัวที่ดี ความคล่องแคล่วว่องไว Agility ความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางในการเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวนั้นได้ โปรแกรมที่ใช้ในการฝึกคือการสไลด์ซิกแซก ให้ผู้ฝึกเริ่มยืนจากด้านซ้าย แล้วสไลด์ไปทางด้านขวาวนรอบ marker จนครบ ทำวนซ้ำหลาย ๆ รอบจนให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไว ความเร็ว Speed ความสามารถในการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง โดยใช้ระยะเวลาที่สั้นที่สุด โปรแกรมที่ใช้ในการฝึก เป็นการวิ่งระยะสั้น 50 เมตร โดยจะใช้การจับเวลา 2 รอบ เอาเวลารอบที่ 1 และรอบที่ 2 มาเปรียบเทียบ เพื่อจะได้รู้ความเร็วมากที่สุดของตัวเรา แบบฝึกนี้ถ้าฝึกทุกวันเราจะมีระยะเวลาที่สั้นลง และจะเสริมสร้างให้เรามีความเร็วในการวิ่งมากขึ้น